Yo hello สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เข้ามาอยู่เกม Minecraft เอาชอบซีรีส์กลางคืนตลอดไป EP ที่ 39 แล้วได้ยาฮู ซึ่ง EP นี้ผมกล่าวว่าจะมาหาแท่งเบสแล้วก็ Ender Pearl แล้วก็ไปตีมังกรกันนะทุกคนนั่นแหละ ใช่ ใช่ผมก็คิดว่าสักพักแล้วแหละว่าเนี่ยเห็นไหมทุกคน ผมก็คิดไปคิดมาจะทำฟาร์มไม่ดีมันก็ตันไปหมดอ่ะทุกคน ใช่ ผมก็เลยคิดว่า จะตีมังกรก่อนแล้วค่อย ปิดซีรีส์นี้ใช่ ที่ผมเคยโมไว้ว่า เอ้ยที่ผมเคยโมไว้ว่าเอ้ยพี่ในว่าพี่จะขยายมันยิ่งใหญ่ไงพี่ เอาไงก็คือ ของมันคือเอาจริงๆนะ คือผมอยากทำอยู่ คือผมอยากทำจากใจจริงทุกคน แต่ตามจริงแล้วไงวัสดุอุปกรณ์ ผมไม่ได้หาอะไรเลย ใช่ เอาง่ายก็คือผมไม่ค่อยได้มาฟาร์มมาทุกคนนั่นแหละ ผมไม่ค่อยได้ฟาร์ม แล้วก็ไปหาดูหนังหาดูอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละ ใช่มันก็เลยไม่มีค่อยมีอุปกรณ์ แต่อุปกรณ์พวกเนี้ยคือผมไปหามาจริงนะทุกคนนั่นแหละ เฮ้ย ถ้าเกิดอุปกรณ์เยอะๆกว่านี้ก็คงดีสิ แบบเป็นตับเลยอ่ะเป็นชุดเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู มารอให้มันลงมาดีกว่า มานี่มานี่มานี่มาเอาไม่มาเอ้ยฉลาดด้วย มาไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมา เอา ว้ายตกไปแล้ว ว้ายไปแล้ว EP นี้ยังไงต้องทำไม่ได้อะ เรียบร้อย ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมอ่ะ เอาดิ ไม่ยอมอ่ะ EP นี้ไม่ยอมจริงอ่ะอันนี้คือ EP นี้ผมไม่ยอมจริงอ่ะ อยู่ทางไหนอยู่ทางไหนขอร้องขอร้องขอร้องอยู่ทางไหน มันไม่ตามมาใช่ไหม ดี ตาย เรียบร้อยโล่พัง มา ปล่อยไปปล่อยไปปล่อยมันไปทุกคน โอเคไปหาตีเบรกกัน เอ้ยแต่ผมโล่แตกเลยแล้วนี่ว่า ชิบหายละ โอ้จบแล้วโล่แตก ไม่มีเหล็กซะด้วยโอ้ตาย เออไม่น่าเลย น่าต้องหาของให้ดีให้เยอะกว่านี้ เออ ใช่ โอ้ไม่น่าเลยเศร้าจัด เนี่ยต้อนรับแล้วตัวต้อนรับ สู้ไหวบ่เนาะ มาไม่ยอมเอาดิ ขอได้ เรียบร้อย เอาเป็นว่าอยู่บ้านมีเหล็กไหมดูดิอ่ะ ไม่มีต้องไปหาขุดอย่างเดียว เอ้ย ตาย โอ้ไม่ได้หาเอ้ยนี่ไงเหล็กโถ่ยนึกว่าจะไม่มีโอ้เกือบเศร้าแล้วเมื่อกี้ เอาจริงๆไม่ใช่เกือบหรอกคือเศร้าไปแล้วเมื่อกี้ เออ ของเอาจริงๆนะของมันก็เกะกะเกินไปนะ โอ้ยเหล็กพระเจ้า โอ้นึกว่าจะไม่มีซะแล้วเหล็ก ตายตายตายนึกว่าจะไม่มีเหล็ก นี่ไงมันมีอยู่ เก็บเหล็กดีกว่าไม่ใช่เก็บเข้าเหล็ก มา ไปใหม่ไปใหม่ไปใหม่ ไม่ยอมอ่ะ ตั้งเป้าไว้ละตั้งเป้าไว้ละ <coughs> ใช่ไม่ค่อยได้หาอุปกรณ์ก็งี้แหละ เออ ตายแล้วไม่ค่อยได้หาอุปกรณ์ก็งี้แหละ อันนี้ผมคือจะ อันนี้คือผมอยากถามทุกคนนะว่าทุกคนอยากให้ซีรีส์นี้ต่อไหมหรือว่าเปิดซีรีส์ใหม่แบบ challenge เอาง่ายคือผมก็คิดไว้แล้วว่าเอากี่ประเภทอะ3ประเภทที่ผมคิดไว้ 1เอาชอดประเภทท้าทาย2เอาชอดแบบ mod ที่เขา แบบเอาชอดปกติ แบบเอาง่ายคือโหลดไปหาโหลด map มาคือเอาชอดปกตินั่นแหละ แล้วก็มาหาเล่นให้ทุกคนดูนะนั่นแหละคือเรียกว่าเอาชอดปกติสำหรับผมนะ ต่อไป เอาชอดซีรีส์ต่อไปทุกคนอยากจะให้เป็นอะไรดี เอาง่ายก็คือกดหนึ่งคือ เล่นต่อ2ก็คือ เปิดซีรีส์ใหม่พร้อมกับบอกประเภทด้วยว่า เอาชอดหมดเอาชีวิตรอด ความท้าทายหรือเอาชีวิตรอด แบบธรรมดาแบบที่ผมเพิ่งบอกไปเมื่อกี้แบบไปหาโหลดแบบมาแล้วก็ไป อันเนี้ย แต่ถ้าเกิดเอาชอดแบบโหลดแบบมาผมคิดไว้แล้วล่ะว่าจะเอาอะไรดี แบบผมจะเอาแบบสกายบล็อกอะแต่มันจะเป็นแบบบล็อกเดียวๆอะแบบ เยอะๆกันอะแบบลายตาลายตานั่นแหละคิดไว้แล้วล่ะถ้าเกิดทุกคนเลือกประเภทนั้นอะ เพราะว่า หน้าช่องผมก็บอกไว้แล้วว่าช่องนี้ เอาชีวิตรอดหลายประเภท เอาละไอ้ skeleton ดำ อ่ะลงมามาลงมา ขอให้ไม่มีแกตุยมัน ลงมา แน่จริงลงมาดิ ลงมา เอ้าไม่ลงมา เอ้า จะง่ายก็ง่ายอย่างนี้เนาะ โอ้ยได้ทาน โอ้โห ไม่ผมมีโล่ เดี๋ยว ต้องจัดการไอ้ตัวที่ไฟดับก่อน ไม่ drop ด้วย ตาย ชึบ โอเควิ่ง เป็นซีรีส์แรก ที่มาได้นะ ปกติจะมาไม่ได้ โอ้ยเสียวโอ้ย skeleton นี่ skeleton ดำนี่โดนตีนะหัวใจดำเลยทีเดียวนะ โอเค มา กูไอ้ skeleton ดำอ่ะ โอ้ยตาย อาหารมีไหมเดี๋ยว ลองสู้กับมันหน่อย โอ้ยอาหารก็ไม่ได้เตรียม อย่าบอกนะพังอ่ะ เอา เดี๋ยวผมค้ามาแล้วนี่ แป๊บซ่อนก่อน เอาโล่หายเอาตาย บักอีกแล้วโอ้ยท้อจริงๆ เอา โล่หาย เอา ตายบักอย่างนี้ก็ไม่เอาเด้อไม่ชอบเด้อ ไม่ชอบอย่างแรงเด้อ โอ้ตาย ผมไม่ชอบอย่างแรงเลยเมื่อกี้ เอาโล่หาย โอ้ ตาย หาตัดใหม่ มาตัดไม้ใหม่ดีกว่า โอเค น่าจะไปได้ยากนะผมว่า น่าจะไปได้ยากนะ โอ้ยจะทำได้ป่ะเนาะ อันนี้ก็มันกระบักจริงๆเป็นอะไรมากนักหนาวะเฮ้ย ข้ามมาเยอะๆที่โล่อะ พังง่ายอะไรขนาดนั้น หรือว่ามันเกี่ยวกับไฟวะทุกคนใช่ปะ มันไม่ใช่บั๊กหรือว่ามันปกติอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดมันปกติโดนโจมตีด้วยไฟแล้วมันค่อยๆลดนี่ก็เกินไปเด้อเกินไป ข้ามมาเยอะๆดิ ข้ามมาเยอะๆดิโล่ เอาแค่2อันพอละเปลือง จบ มาใหม่ มันก็เกินไป อย่าบอกนะโดนไฟแล้วมันค่อยๆค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดเหมือนติดพิษอ่ะ เกินไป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  โอ้ยโล่ให้มันก็มีความทนทานหน่อยเถอะ ขอให้มันเป็นบั๊กด้วยเถอะ อันนี้แบบใหม่ๆเลยทุกคนเดี๋ยวลองทดลองไป เอ๊อยู่ไหนวะ ชึบ โอเคไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงนี้ดีกว่าเงียบสงบดี อุ้ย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 เจ็บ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  เจ็บมากเจ็บมาก ไม่มีอาหารอีกโอ้ไม่หาเตรียมอาหารเลยผมเนี่ย เออ ไม่ไปแล้วได้ไหม เอาจริงไม่ไปได้ไหม เดี๋ยวผม น่ะตายละ โง่ ตาย ไม่น่าเดินเข้าไฟเลยมาเดินไหมไม่เป็นไร ขยันอยู่แล้ว ทุกคนก็สามารถเลือกได้นะว่าจะให้ซีรีส์นี้ต่อก็คือกด1หรือ2ก็คือนั่นแหละก็ตามที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้ อยากจะนี้มากมาก ไป เอาจริงนะทุกคน มันคือมันไม่เหลือฟาร์มอะไรเลยที่ให้ทำนะทุกคนใช่มันเหลือแต่ถ้าเกิดจะทำก็คือมันจะน่าจะได้อัปเกรดอ่ะ โอ้ยหยุดเถอะหยุดเข้ามาเถอะ อย่าลงลาวาขอร้อง เอาลองวิ่งปกติน่าจะไม่ลดหรอกมั้ง เอออย่างนี้แหละ โอ้ยดีนะไม่โดนไฟเมื่อกี้ โอ้ยดีก็เยอะจ้าจัด โอเค ชึบชึบชึบค่อยๆลง มาอีกรอบหนึ่ง อันนี้คือโล่ใหม่ๆนะทุกคนเดี๋ยวลองไปสู้กับมันก่อน เอ้ยไม่มันก็มันพังไปเร็วเปล่ามันพังเร็วไปเปล่า เอ๊ แปลกแปลก แปลกแปลก เอ๊ แปลกแปลกผิดปกติ ฮึบฮึบ เอ้ยรู้งี้เปิด auto jump อาจจะ auto jump ไว้ก็หน่อยก็ดี เฮ้ยติดหัว อุ้ยติดหัว อย่าเข้ามา ต้องป้องกันข้างในก็เนี่ย ค่อยๆค่อยๆ ค่อยๆ เดินถอยหลัง ไอ้นี่มันก็มาจังเลย โอ้โห ไปแล้วไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันยังไม่ไป ให้ตายเถอะมันจะไปยังไงอ่ะ โอ้ท้อ โอ้ไปก็ไม่ได้ โอ้ท้อมาก โอ้ปิดซีรีส์เลยดีไหมนี่ โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตาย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  เฮ้ย ปิดคลิปเลยดีกว่าเนาะทุกคนผมว่าปิดเลยดีกว่าน่าจะปิดได้นานละ งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ see you again next time บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่นะบ๊ายบายผมไปละ ท้อมาก